สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เป็นตัวยืนของ Moleculogy ใครที่ผิวหมองคล้ำ ผิวไม่สดใส ผิวแห้ง แล้วก็รู้สึกว่าหน้าโทรม อยากได้อะไรที่อ่อนโยน อยากดูแลผิว อยาก save ผิวในช่วงที่ผิวแหก แต่ก็ไม่อยากให้มันโทรม เพราะว่าไม่อยากให้หน้าไม่ bright soft cream คือคำตอบของคนมากกว่า ห้าแสน คนนะคะ ตอนนี้คือเราขายไปมากกว่า ห้าแสน ขวดแล้วอะไม่น่าเชื่อเลยวันนี้จะมาพูดถึง soft cream กันค่ะไปค่ะ อย่างแรกที่จะพูดถึง soft cream นะคะ เรามาพูดถึงสรรพคุณกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงลึกว่าอะไรที่ทำให้สิ่งนี้เกิด ก็คือ soft cream เนี่ยความตั้งใจของอุ่นตอนแรกก็คืออุ่นเป็นคนแพ้ง่ายมากค่ะ แล้วก็อุ่นพบเจอผู้คนที่แพ้ง่ายมากมาย ปัญหาของคนแพ้ง่าย เวลาพักผิว เขาก็จะไปใช้แบรนด์ที่อ่อนโยนใช่ป่ะ แบรนด์ที่อ่อนโยนเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่โอเคดีให้ความชุ่มชื้นใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่อุ่นมองว่าอุ่นยังไม่ค่อยเจอในตลาดก็คือเป็นแบรนด์ที่มอบทั้งความอ่อนโยนให้ด้วย แล้วก็ความกระจ่างใสให้ด้วย ซึ่งอุ่นมีหลายครั้งแล้วที่ไปแพ้อะไรมาสักอย่างนึงแล้วไปใช้แบรนด์ที่อ่อนโยน แล้วพอแบบใช้แบรนด์อ่อนโยนปุ๊บก็รู้สึกว่าโอ้โหหน้าหมองมาก มันไม่มีสารสกัดไหนที่ช่วยทำให้กระจ่างใสขึ้นมาเลย หรือว่าถ้ามีก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าอ่อนโยนเกินไปหรือมันอาจจะไม่ได้โดนเส้นเราอะนะคะ ทีนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ไหมนะที่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างนึงที่มันอ่อนโยนมากๆเลย แล้วก็ยังให้ความกระจ่างใสแบบเห็นชัด เข้าใจว่าเห็นชัดปะ คือไม่ใช่แบบว่าค่อยๆแบบช้าๆมากๆจนแบบไม่รู้แล้วว่าเห็นผลหรือว่า อันเนี้ยคือมันเห็นชัดมาก แล้วเห็นชัดแบบไม่ได้ต่างจากแบรนด์ที่เป็น brightening แบบชัดๆเลยด้วยซ้ำนะคะ หลายๆคนก็อาจจะงงว่าแล้วมันทำได้ยังไง ก็มาดูกันที่สารสกัดค่ะว่ามันทำได้บ้าง อย่างแรกนะคะ สิ่งที่เรามีก็คือเป็นสารสกัดฮีโร่ของเราเลย เป็นตัวที่อุ่นบินไปสเปน ไปเจอโรงงานที่ทำมาแล้ว เราก็ไปคุยกับผู้บริหารของโรงงานสารสกัดนั้นมาแล้วที่สเปนนะคะ ซึ่งสารสกัดนั้นชื่อว่า Stelite ค่ะ Stelite เนี่ยเป็นสารสกัดที่มันเท่มาก เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยค้นคว้าสิ่งนี้มากๆ เขาเจอโครงสร้างของโมเลกุลอันนึงที่เวลามันเรียงโมเลกุลแบบนี้นอกจากที่จะทำให้มันลดเมลานินที่อยู่บนผิวแล้วอะค่ะ มันยังช่วยทำให้โอกาสการเกิดโมเลกุลของเมลานินอันใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยน้อยลงด้วย และที่เป็นไฮไลท์เลยที่คุณมองว่ามันทำให้เห็นผลมากๆเลยก็คือ ตัวนี้ทุกคนมันช่วยทำให้ communication ระหว่างเมลานินที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ปกติเมลานินมันจะเกิดขึ้นข้างล่างก่อนถูกป่ะ ข้างล่างเซลล์ผิว แล้วมันก็จะค่อยๆส่งขึ้นมาบนชั้นผิวทำให้เป็นรอยจุดด่างคล้ำบนผิวใช่ไหมคะ อันเนี้ยมันช่วยลดการ communication เหมือนกับเป็นการไปกวนสัญญาณการพูดคุยระหว่างข้างล่างสู่ข้างบนทำให้แทนที่มันจะผลิตขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาข้างบน มันก็ผลิตขึ้นมาแล้วมันก็ขึ้นมาได้น้อยลงค่ะ สามกลไกเนี้ย การลดเมลานินที่มีอยู่บนผิว การลดโอกาสการเกิดเมลานินอันใหม่ แล้วก็การลดการ communicate ระหว่างเมลานินที่อยู่ใต้ชั้นผิวขึ้นมาข้างบนเนี่ย มันทำให้ความกระจ่างใสที่ทุกคนเห็นที่เขาบอกกันว่าแบบว่าหนูเปลี่ยนสีรองพื้นเลยค่ะพี่ มันเกิดขึ้นจริงได้ไม่ยาก เพราะว่าสารสกัดเนี่ยมันทำแบบนั้นได้จริง แล้วเราใส่ตามงานวิจัย เลย ไม่มีการลดปริมาณเลย ไม่ได้ใส่มาแบบ claim level แต่ว่าใส่มาเป็นแบบ active level ที่มันสามารถเห็นผลได้จริงค่ะ ที่สำคัญก็คือนอกจากที่จะเห็นแล้ว เราตรวจสอบ check back ว่าโรงงานที่เราทำเนี่ยเขาใส่ไปเท่ากับที่โรงงานที่ส่งมาให้มาไหม เพราะว่าเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าโรงงานที่ประกอบสิ่งนี้ขึ้นมา เขาบอกเขาใส่เปอร์เซ็นต์เท่านี้ แล้วเขาใส่จริง คือเราก็พยายาม check back ไปเรื่อยนะคะ สิ่งหนึ่งที่อุนมองว่ามันเท่มากสำหรับ soft cream ก็คือ ตอนที่อุนไปคุยกับเจ้าที่เขาทำสเตไลท์นะคะเขาก็พูดว่าจริงๆสารสกัดสเตไลท์มันเป็นสารสกัดที่นอกจากที่จะไปยุ่งกับ keratinocyte มันไปยุ่งกับไฟโบรบลาสต์มันไปยุ่งกับเซลล์หลาย ๆ อย่าง แล้วก็การทำงานของเซลล์หลาย ๆ อย่างที่ overall ที่มันส่งผลขึ้นมาเนี่ยมันสามารถลดเมลานินของคุณได้จริงๆ โดยที่ไม่ระคายเคืองผิวเลยอะนอกจากจะใส่สเตไลท์มานะคะ เรายังมี ceramide ค่ะ ในที่สุดเราก็ใส่ ceramide ซึ่งถ้าเป็นสูตรแรกตอนนู้นเลย เราไม่มี ceramide ซึ่งลูกค้ารู้สึกถึงความกระจ่างใส แต่ในแง่ของความชุ่มชื้นจัดๆอาจจะไม่ได้สัมผัสได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ารอบเนี้ยใครที่เป็นคนผิวมันใช้แล้วรู้สึกแบบชอบมาก เพราะว่ามัน balance ผิวได้ดีมากทุกคน คือมันให้ความชุ่มชื้นในระดับที่คนที่เป็นผิวทั่วไปผิวมันอะใช้แล้วชอบมาก ถ้าเป็นผิวแห้งจัดๆแบบอูนอาจจะต้องมีครีมปิดผิวอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะคะ ตบลงไปตอนกลางคืนอีกรอบนึงเพื่อที่จะล็อกทุกอย่างลงไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอากระจ่างใสอย่างเดียว แล้วผิวมันผิวผสมตัวนี้คือโคตร work เลยใน soft cream อย่างเดียวนะคะ เราใส่ ceramide ไป หก ชนิด ซึ่ง ceramide ที่ใส่ลงไปอะถามว่าทำไมต้องมี หก ชนิด เพราะว่าแต่ละชนิดมันลงไปลึกต่างกัน ถ้าเกิดว่าลงลึกในระดับนี้อาจจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นผิวระดับหนึ่งระดับหนึ่งสมมติว่าอยู่ข้างบนก็อาจจะช่วยเคลือบความชุ่มชื้นไว้ข้างบนได้นะคะ ซึ่งนั่นแหละคือสาเหตุที่รู้สึกว่าทำไมเวลามันซึมลงไปข้างล่างแล้วอะแต่ในระยะยาวก็รู้สึกว่าใช้ไปเรื่อยๆแล้วผิวมันไม่แหกหรือว่าเวลาล้างออกไปแล้วเพราะมันลงไปข้างล่างแล้วค่ะทุกคนมันมีหลายระดับโมเลกุลเนาะแล้วซึ่งจริงๆเรามีไฮยาในสูตรด้วยนะคะ แต่ว่าในปริมาณที่ใส่เนี่ยเราใส่มาเพื่อ balance ในสูตรให้มันกลมกล่อมมากขึ้นเพื่อ support ceramide อีกทีหนึ่งแต่ว่าตัวหลักที่ให้เรื่องความชุ่มชื้นก็คือตัว ceramide แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะชอบมากๆนะคะ ก็คือ niacinamide ค่ะเป็นวิตามิน บี สาม ที่นอกจากช่วยเรื่องความปลอบประโลมผิวกระจ่างใสแล้วก็ balance ผิวเนี่ยอุนว่า overall เวลามาใส่คู่กับสเตไลท์อะมันช่วย boost ให้สารสกัดทุกตัวมันทำงานได้ดีขึ้น ตัวนี้เราใส่มา สามเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าถ้าใส่มากกว่า สามเนี่ยเดี๋ยวมันจะแรงเกิน เพราะเรามีสเตไลท์อยู่แล้วที่มันช่วยเรื่อง brightening มากๆเนาะแต่ว่าจะต่างจากตัวครีมปิดผิวที่ตัวนั้นจะใส่มา ห้า นะคะ อุนมองว่าการทำสูตรออกมามันไม่ใช่ว่าแบบโหอันนี้ต้องใส่เท่านี้ให้เยอะที่สุด เยอะที่สุดแล้วมาบ้มใส่กันคือสุดท้ายประสบการณ์การใช้งานทุกคนจะรู้เองว่ามันไม่ work อะเรา balance สูตรมาแบบเนี้ยอุนมองว่ามันกลมกล่อมมากๆที่ความกระจ่างใสก็เห็นผลชัด ความชุ่มชื้นก็เห็นผลชัด แล้วก็ความปลอบประโลมผิวหลายๆคนใช้ soft cream แล้วมีคนบอกมาเยอะมากๆว่าพี่อุนคะแล้วทำไมใช้แล้วมันรู้สึกว่าแบบผดไม่ขึ้นแล้วหรือว่าสิวมันหายไปด้วย ซึ่งตัวเนี้ยไม่มียาฆ่าเชื้อสิว ไม่ได้ดันสิว ไม่ได้ทำให้สิวปะทุขึ้นมานะคะ แต่ว่าที่รู้สึกแบบนั้นหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์เก่าที่คุณใช้อาจจะรุนแรงเกินไปสำหรับผิวคุณหรือเปล่า แล้วพอมาใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันอ่อนโยนขึ้นก็เลยไม่ได้มีอาการแพ้ที่ส่งขึ้นมาให้เห็นชัด ส่วนเรื่องสิวเนี่ยตัวเนี้ยด้วยความที่มันก็มีทั้ง niacinamide มี ceramide ที่ช่วยทำให้ ชั้นผิวแล้วก็เกราะป้องกันผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นไปในตัวด้วยนะคะ เวลาไปใช้อะไรมาที่อาจจะรู้สึกว่าระคายเคืองผิวง่าย ตัวนี้ชั้นผิวเราแข็งแรงขึ้นแล้ว มันก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความ stable มากขึ้น รู้สึกแบบใช้อะไรก็ไม่ได้แพ้ง่ายๆเหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็มีหลายคนอยากจะรู้ใช่ป่ะว่าแล้วทำไมแบบเหมือนระยะยาวอ่ะมันดูเป็นแบบสารที่ช่วยเรื่อง brightening อย่างเดียว แต่ว่าคำว่าความแข็งแรงของผิวอะคืออะไรอุนจะบอกงี้เวลาเราใช้ ceramide ลงไปในสูตรอะค่ะ ceramide มันทำหน้าที่เหมือน building block ของผิวเราเนาะคือในผิวของคนเรามันมี ceramide อยู่แล้ว อายุมากขึ้นก็จะ drop ลงไปเรื่อยๆตามกาลเวลานะคะ แต่ว่าพอลองนึกแบบเหมือนกำแพงอะทุกคน แล้วถ้ากำแพงที่มันใช้ไปนานๆอะอิฐกับปูนมันเริ่มกร่อนลงมาใช่ป่ะ ตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนทำหน้าที่เหมือนอิฐกับปูนที่จะบอกว่า <laughs> ช่วยน้องให้มันยังยืดหยุ่นแล้วมันก็ยังเกาะอยู่ได้นะคะ แล้วพออิฐกับปูนแล้วฉาบแบบแข็งแรง เวลาเราจะลงอะไรไปทับอิฐกับปูนนั้นอะมันก็ไม่สามารถไปกระเทาะแบบข้างล่างหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งของผิวได้อะค่ะ ก็เลยใส่ ceramide มาเพื่อที่จะทำให้ชั้นผิวของเราถูกเติมเต็มให้มันแบบชัดเจนแล้วก็ stable มากที่สุด ตัวนี้นะคะมี betaine ด้วยแล้วก็มี Allantoin ด้วยนะคะ ที่ช่วยปลอบประโลมผิวใครที่รู้สึกว่าแพ้อะไรมาหน้าคันยุบยิบ หลายคนเรียก soft cream ว่าเป็นครีม safe zone ก็เพราะเรื่องนี้นะคะ คือไปแพ้อะไรมากลับมาเจอน้องคนนี้ก็ soft ขึ้นสบายขึ้น หายแพ้ นั่นคือสาเหตุที่ตอนออกขวดใหญ่มา งงมากว่าแบบอ๋อคือคนใช้กันเยอะจริงๆ คือปกติของที่มันเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้แล้วมัน price point มันก็เกินพัน อุนก็แอบคิดว่าเออลูกค้าน่าจะต้องรอไหมหรือว่าค่อยๆซื้อปรากฏว่าแบบมาถึงโบ้มหายไปหมดเลย ก็คือลูกค้าคือใช้กันเยอะมากก็ขอบคุณมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคือใครที่มองหา option การปลอบประโลมผิวสร้างเกราะป้องกันผิวและที่สำคัญคือความกระจ่างใสแบบเห็นได้ชัดนะคะ soft cream คือตัวที่ตอบโจทย์สุดๆเลย ตัวนี้นะคะมีผล test hypoallergenic แล้วก็ non comedogenic นะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ ใครที่ผิวอุดตันง่ายสามารถใช้ได้ มีผล lab test นะคะ สามารถขอดูได้ค่ะ ตัวนี้เป็นวีแกนแล้วก็ฮาลาลด้วยนะคะ พี่น้องๆชาวมุสลิมสามารถใช้ได้ แล้วก็ใครที่เป็นวีแกนก็สามารถใช้ได้ค่ะ soft cream ใช้ได้ทางร่างกายที่เป็นผิวนะคะนึกออกไหมรักแร้ ขา แขน ซอก ข้อพับใดๆ ก็คือสามารถใช้ได้ที่เป็นบริเวณที่เป็นผิวนะคะ ตัวนี้เป็น airless bottle คนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ทำให้เห็นเนื้อครีมข้างในทำไมไม่ทำขวดใสจะได้รู้ว่าครีมหมดเมื่อไหร่ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าสารสกัดตัวนี้ต้องอยู่ในที่ทึบแสง แล้วก็ไร้อากาศ airless แล้วก็ไม่มีแสงแล้วก็อากาศเข้าไปได้นะคะ เนื้อครีมเป็นแบบนี้ค่ะ ดูเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่เบามากทุกคน แล้วก็เวลาใช้เนี่ยเกลี่ยนิดเดียวลงไปหมดเลยค่ะ ขวดใหญ่เนี่ยปั๊มมันจะใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นเวลาออกมามันจะออกมาใหญ่กว่าขวดเล็กนะคะ แต่ว่าเราสามารถ control ได้โดยการปั๊มแค่ครึ่งเดียวแบบนี้ปึ๊บแบบนี้ หรือว่าถ้าเอาแบบใหญ่ๆเลยก็เนี่ยมันจะออกมาเยอะเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเอามาสำหรับคนที่ชอบทาตัวก็คือว่าแล้วก็ทาเลย บางคนทารักแร้อาจจะสงสัยว่ามันควบคุมกลิ่นมันควบคุมกลิ่นไม่ได้นะคะ คือตัวนี้มันไม่สามารถทำให้เธอรักแร้หายเหม็นได้ มันเป็นแค่ brightening เฉยๆ เพราะฉะนั้นก็สมมติทาสารส้มหรือทาอะไรที่ตัวเองทาไปแล้วสำหรับการระงับกลิ่น ตอนนี้ใช้ soft cream ทับสารสกัดเหล่านั้นก่อนก็ได้ เพราะว่ามันช่วยเรื่องความกระจ่างใสแล้วก็ความชุ่มชื้นได้นะคะ จะได้ไม่ตกเป็นร่อง มีผล test เดี๋ยวอูนจะขึ้นผล test ให้ดีกว่า ว่าเราเคย test อะไรกันมาบ้างในทีมว่าตัว soft cream ใช้แล้วมีความกระจ่างใสขึ้นยังไงบ้าง ใช้เครื่องเจาะหน้าแล้วดูตามผลแลบว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ทีละอันตามนี้เลยค่ะ soft cream ตัวนี้นะคะสามขวบขึ้นไปสามารถใช้ได้เลย ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่ได้แต่งสี ไม่ได้ใส่ mineral oil แล้วก็ไม่ได้ใส่พาราเบนนะคะ ตัวนี้ใครแพ้ตัวไหนที่คุณพูดไปข้างต้น ใช้ได้เลยสบายมากนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะผู้หญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรใช้ได้สบายมากเลยค่ะ เป็นครีมที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เอาไว้ทาได้ที่ท้องก็ได้ ที่มือก็ได้ที่แขนก็ได้ทาหน้าได้นะคะ สาเหตุตัวนี้ที่อุ่นเรียกมันว่า soft cream เพราะว่ามันก็ยังไม่เชิงเป็นครีม แล้วมันก็ไม่เชิงเป็นเซรั่มทุกคนมันอยู่ตรงกลาง คือเนื้อมันแบบจะว่าเป็นครีมที่เกาะผิวแบบหนึบเลยก็ไม่ใช่ แต่ว่าจะว่าเป็นเซรั่มที่บางๆเลยก็ไม่เชิงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ขั้นตอนการใช้งาน ให้ดูเนื้อก่อนว่าผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ยเป็นน้ำเป็นเหลวเป็นอะไร ตัวนี้ให้ต่อจากอันที่เหลวกว่า สมมติใช้เซรั่มก่อนใสๆแล้วก็ค่อยทาเป็นตัวนี้ แล้วใครมีครีมหนักๆเหมือนครีมปิดผิวอย่างเงี้ยก็ค่อยทับอีกทีนึงนะคะ ขวดเล็กอันนี้ก็คือ ห้าสิบ กรัม ขวดใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมบมๆอันนี้ขึ้นเครื่องบินไม่ได้นะคะ ขึ้นเครื่องบินขวดเล็กได้ เพราะว่าเครื่องบินได้ร้อย ถ้าเธอเอาขวดนี้ ฉันบอกเลยว่าทิ้งต่อหน้าแล้วอย่าเสียดาย ถ้าต้องทิ้งโบกมันทั้งตัวจ้ะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าแบบมั่นใจมากตอนขาย soft cream ใน TikTok ใหม่ๆอะคืออุ่นอะมือไหม้บ่อย ก็คือเป็นคนดูแลผิวหน้ามาตลอด แต่ว่าผิวตัวเนี่ยไม่เคยทาอะไรเลย แล้วเหมือนตอนนั้นนะอุ่นไปดิสนีย์ใช่ปะแล้วอุ่นถ่ายคอนเทนต์แล้วมือมันไหม้พอท่าที่ถ่ายคอนเทนต์มันคือท่านี้ถูกป่ะ แล้วรู้เลยว่าตรงเนี้ยไม่เป็น แต่ตรงเนี้ยไหม้ที่รู้ว่าไหม้เพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นต้องไปถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วต้องแบบโฟกัสที่มืออะแล้วมืออะมันไหม้ตรงเนี้ย แล้วคืนนั้นก็เอาไงดีวะ กลับบ้านมาอุ่นทาอย่างนี้เลยทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงถอดแหวนใช่ป่ะ แต่อุ่นจะไม่ทำอย่างนี้กันหน้านะ คือ soft cream มันเป็น brightening ที่เข้มข้นกว่าที่คนคิดมากนะ ถึงแม้มันจะอ่อนโยน แต่ว่าทาซ้ำสักสองรอบเนี่ยยังไหว แต่ว่าถ้าทาซ้ำแบบที่อุ่นทามือก็คืออย่างนี้ อุ่นทาใช่ป่ะ แล้วอุ่นรอ อุ่นรอแบบสองนาที แล้วอุ่นทาอีก แล้วทาอย่างเงี้ยทั้งคืนอะเป็นสิบรอบอะแต่ว่าพอตื่นมาอีกวันหนึ่งอะก็คือรู้เลยอะว่าแบบโอ้ น้องทำงานละ <laughs> ในช่วงนั้นก็คือต้องทากันแดดมือด้วย เพราะว่า brightening มันก็คือแบบเข้มข้นจริงทุกคน แล้วก็เนี่ยทาแบบเนี้ยแล้วก็ทาทับไปเรื่อยๆตอนแบบซึมปุ๊บทาเพิ่มซึมปุ๊บทาเพิ่มนะคะ แล้วก็เห็นผลจริงแบบภายในสักแบบวีคนึงก็เริ่มรู้สึกว่ามันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะ สำหรับคนที่เป็นกระมีคนถามมาว่ากระฝ้าใช้ได้ไหมนะคะ กระฝ้ามันเป็นสิ่งที่สกินแคร์ที่สำหรับอุ่นดีที่สุดคือกันแดด เพราะว่าต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก่อน แต่ถ้าเป็นมาแล้วด้วยความที่กระฝ้ามันก็เป็นเมลานินเหมือนกันใช่ปะการมีเมลานินที่เยอะมากการใช้ตัวเนี้ยมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ถามว่ามันทำให้หายไหมมันไม่ทำให้หายถาวรเพราะว่าสุดท้ายพฤติกรรมการใช้ชีวิตสำคัญที่สุดสำหรับการเป็นกระเป็นฝ้านะคะเพราะฉะนั้นคือใช้ soft cream ได้เพื่อทำให้มันเบาบางลงแต่ร่วมกับกันแดดหน่อยให้มันไม่ขึ้นมาอีกแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นอยู่แล้วแล้วเป็นปื้นใหญ่ๆเป็นแบบเหมือนเป็นที่มันเป็นแบบ obvious มากๆแล้วค่ะตัวนั้นอาจจะต้องใช้วิธีการใช้หัตถการเข้ามาช่วยอันนั้นอาจจะดีที่สุดนะคะแต่บรรเทาได้แต่ว่าไม่สามารถรักษาได้เพราะอุ่นมองว่าไม่มีสกินแคร์ที่ทาอย่างเดียวแล้วทำให้ฝ้ากับกระที่มันแน่นมากๆหายไปได้ทั้งหมดนะคะต้องใช้หัตถการหรือว่ากันแดดช่วยค่ะ soft cream เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะมีสารสกัดที่ช่วยปลอบประโลมผิวเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแบบที่มอยเจอไรเซอร์ที่ดีควรจะมีทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็ใครผิวแห้งก็สามารถใช้ได้ผิวมันใช้ได้ผิวผสมใช้ได้ตัวนี้เพิ่มทั้งปริมาณน้ำในผิวแล้วก็ความชุ่มชื้นในผิวแล้วก็มีตัวที่ช่วยเรื่องเกราะป้องกันผิวด้วยนะคะแล้วก็ยัง brightening ด้วยค่ะ โอ้แล้วแต่คนเลย ถ้าเอาแบบคนทั่วๆไปอุ่นว่าเดือนหนึ่งต้องมีได้อะหนึ่งถึงสองเดือนนะคะ แต่ว่าตัวเองใช้เยอะแบบเช้าก็ใช้เย็นก็ใช้กลางวันก็ใช้คือชอบใช้พอรู้สึกว่าใช้แล้วมันแบบมันเห็นผลไวนะคะ ยิ่งใช้บ่อยก็ยิ่งเห็นผลไวก็เลยประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นขวดเล็กขวดใหญ่ก็คูณสามไปเพราะปริมาณคูณสามนะคะสามเดือน หนึ่งปั๊มแบบสุดปั๊มนะ แบบคุณสามารถไป control กันเองได้นะ ปั๊มแค่ครึ่งปั๊มก็แล้วแต่นะ แต่ว่าอันนี้คือสุดปั๊ม อันนี้คือของขวดเล็กนะคะ ส่วนอันนี้คือสุดปั๊มของขวดใหญ่ ต่างกันเยอะนะคะ เพราะว่าน้องคนนี้คือจะได้โบกตัวได้เลย ไม่ต้องมาแบบ นะคะ ถ้าให้มี brightening ทางโลกมาวางอยู่ข้างหน้าอูนก็ยังเลือก soft cream จริงๆค่ะ อันนี้คือ honestly อูนเชื่อว่าอูนมี budget ในการซื้อสกินแคร์เยอะมาก แต่อูนก็ไม่เลือกอันอื่นเลย เพราะถ้าอูนเลือกอันอื่นอูนจะไม่ขายค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วสำหรับ soft cream นะคะ เดี๋ยวเราจะมี product ต่ออีกมากมายเลย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ soft cream แล้วก็หวังว่าเราจะสนิทกันมากขึ้นนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ